ได้เห็นภาพล่าสุดของปั้นจั่น ปรมะหรือยัง โพสต์ไอจีดินเนอร์กับสาวสวยหน้าหวานบรรยากาศโรแมนติกมาก บอกเลยแฟนๆ ตาโตกันหมด
เห็นแล้วแล้วกำลังเป็นกระแสอยู่เลยนะ หนุ่มหล่อมาดเข้มอย่างปั้นจั่นอยู่ดีๆ ก็ปล่อยภาพชวนลุ้น แบบไม่มีแคปชั่น ไม่พูดไม่จา แต่ภาพมันฟ้อง ทั้งแสงเทียน ทั้งสายตาหวานๆ นี่มันอะไรยังไงกันเนี่ย
ใช่ แล้วมีคนตาดีไปสืบมาด้วยนะ ว่าสาวคนนั้นชื่อเฟิร์น ดูเหมือนจะเป็นนางแบบด้วยนะ หุ่นดี หน้าคม ดูมีสไตล์มาก เหมาะกับปั้นจั่นสุดๆ
จริง แล้วไม่ใช่แค่แฟนคลับนะที่จับตา แม้แต่เพื่อนดาราเองก็แห่เข้าไปคอมเมนต์แซวกันกระจาย แถมบางคนยังดูเหมือนรู้อะไรมากกว่าที่เห็นอีกด้วยนะ
แต่อย่างว่าแหละ ถึงจะมีภาพคู่ชัดๆ แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ออกมาคอนเฟิร์มอะไรทั้งนั้น แค่โพสต์ภาพเฉยๆ แบบปล่อยให้คนสงสัยเล่นๆ สายคอนเทนต์แบบนี้รู้เลยว่าคิดมาดีแน่
ก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นการเปิดตัวแบบเงียบๆ ค่อยๆ ปล่อยฟีลให้คนรู้สึกไปเอง หรือบางทีอาจจะแค่เพื่อนกันจริงๆ ก็ได้ แต่สายตาแบบนั้นมันหลอกใครไม่ได้นะคุณ
เอาเป็นว่าแฟนๆ ก็ต้องรอดูต่อไปล่ะ ว่าความรักครั้งใหม่นี้ของปั้นจั่นจะใช่หรือไม่ใช่ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้โลกโซเชียลสะเทือนกันหมดแล้วจ้า